สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาห้าปูนะคะพิกัดสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ วิธีการห้าโดยการดักไส้นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำมันปูกันค่ะ เรามาเล่นลักษณะปูนะคะ นี่คือปูตัวเมียค่ะ ด้านหลังที่โทงมันนะคะ ก็จะเป็นเรียบเรียบแบบนี้ค่ะ ด้านหลังของปูตัวเมียนะคะ ส่วนปูตัวผู้นะคะ ปูตัวผู้ด้านหลังด้านหลังที่โทงก็จะมีขีดตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่คือปูตัวผู้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จับปูนะคะ จับดีๆระวังปูหนีบมือค่ะ เราก็ดึงขาออกนะคะ ดึงขาปูออกทั้งหมดเลยสำหรับปูตัวใหญ่นะ ปูตัวใหญ่ดึงขาออกจากนั้น อันนี้คุณทำค่ะคุณทำ จากนั้นก็เอา กระดองนะคะ ออกจากตัวปู อ่ะโถทะยิดแกะไม่ออกค่ะ โถทะยิดอ่าโอเค ต่อไปได้กระดองแล้วอ่าทุกคนคะเห็นมันปูแล้วอ่าที่กระดองมันปู เราก็เอากามปูนี่แหละค่ะ เคี่ยนะคะ เคี่ยมันปูที่กระดองใส่ถ้วยไว้ ตัวปูเราก็ไม่ทิ้งนะอ่าเดี๋ยวครูฝ้ายลองทำมั่งค่ะ ครูฝ้ายลองทำมั่ง กว่าจะได้นะคะ ทุกคนดูนะคะ วิธีการทำนะ กว่าจะได้ก็ค่อนข้างที่จะนานนะคะ อ้าวเราก็ได้มันปูแล้วนะคะ ได้มันปู ต่อไปเราก็เตรียมครกค่ะ เราก็จะได้ตัวปูนะสำหรับตัวเล็กก็ไม่ต้องเอาข้าออกนะคะ แล้วเราก็เอาตัวปูนะคะ มาตำนะคะ ตำจนละเอียดในระดับหนึ่งแล้วเราก็ตักใส่หม้อนะคะ ตักใส่หม้อผักหวายนะ เอาเราก็จะได้ตัวปูที่ตำนะคะ ที่ตำแล้ว ต่อไปเราก็ใส่น้ำ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่ให้มากนะ แล้วเราก็ขย้ำนะคะ ขย้ำให้มันปูนี่ออกมา อ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ผักกาไว้ก่อนเรามาตำอีกทีเพราะมันยังไม่หมดนะคะตำส่งรอบนะคะ ถ้าเราแค่มือนะคะ เราก็เปลี่ยนคนตำได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ที่กรองนะคะ กรองจนให้ได้แต่มันปู หลังจากนั้นเราก็เอามันปูมาตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟใส่เกลือลงไปซ่องช้อนซ่องช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หัวหอมลงไปค่ะ ใส่หัวหอมลงไป เสร็จแล้วเราก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวมันปูจนกว่ามันปูจะแห้งนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ อ่าเราก็ได้มันปูแล้วนะคะ ตอนนี้มันปูที่ ที่เป็นมันปูแท้ๆนะคะ อร่อยมากินกับข้าวร้อนๆแม่อุ้ยแม่อร่อย ขอบคุณค่ะ